เพ่
อ้าว
โอ้
มาแล้ว สวัสดีครับ
รถใครเนี่ยสองคันเนี่ย
พบกันเหมือนเดิม แต่วันนี้พิเศษหน่อยครับมาสองคันเลยแพ็คคู่เป็นไง เฟี้ยวป่ะ
เฟี้ยวจัด
เขียวทั้งคู่อ่ะ วันนี้จัดให้ครับเขียวเหนียวซับเวฟ 125R 1 คันเวฟหัวเทิก1 คันครับ เขียวอ่อนเขียวเข้มเป็นไงกล้องแพนดูก่อนเลยก่อนดูรายละเอียด เป็นไง ปั๊บ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
รอจัด
คันนี้เป็น R สตาร์ทมือนะครับอันนี้เป็นหัวเทิกสตาร์ทเท้าเอาคันไหนก่อนดี
เอาคันนี้ดีกว่า
คันนี้ก่อนเลยนะ นี่ คันนี้ก็เป็นเวฟ 125R นะครับอ้าวที่กุญแจไม่ได้เอามาเวฟ 125R สตาร์ทมือนะครับความจริงคันนี้เป็นกุญแจใหญ่นะ นี่กุญแจใหญ่ปีสูงด้วยรถเนื้อตัวบางๆเลยรถคันนี้เป็นรถของข้าราชการตอนแรกอะ สวยๆเลยครับคันนี้ก็จัดสภาพใหม่ยกคันนี่เลยน็อตไล่มารายละเอียดก็เหมือนเดิมครับ ชุดไฟหน้าไฟเลี้ยวปั๊มบน สายเบรกปั๊มล่างอะไรเงี้ยผมไล่ให้ใหม่หมดเลยตะกร้าหน้ายางหน้า ปั๊บนี่ท่อ คอเลตผ่าตะแกรงนุ่มๆครับ ปั๊บ เนี่ย เฟี้ยวๆเลยเบาะเบอะเปลี่ยนให้ใหม่หมด นี่มาฝั่งนี้น้องฝั่งนี้ หมุนฝั่งนี้เลย เฟี้ยวๆเลยคันนี้สตาร์ทมือด้วยนะชุดสีก็เหมือนเดิมครับงานของทางร้านนี่ เป็นไงมาแบบแพ็คคู่ไปเลย ครับ เดี๋ยววะ เฮ้ยแต่ส่วนตัวชอบคันนี้วะ เนี่ยคันนี้ นี่อันนี้ดูหัวเทิกกันบ้างเนี่ยดูดิ ส่วนตัวชอบมากเลยอ่ะแบบชอบท่อนนี้แบบเขียวล้อแดงแบบ ดูมันดูตัดๆกันดีนะ ป๊าบก็เหมือนเดิมครับไฟเลี้ยวไฟหน้าชุดปั๊มบน ใหม่ทั้งหมดนะครับไล่ลงมาสายถักปั๊มล่างนะครับผมล้อยางเฟี้ยวๆเลย ตัวสเปรย์วะนี่ ท่อก็เหมือนเดิมคอเลสนะครับผ่าตะแกรง รถจัดสภาพใหม่ทั้งคู่นะครับของคันนี้ ปั๊บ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  รายละเอียดก็ เหมือนกันทั้งคู่ จัดให้ใหม่ตามสโลแกน นี่นะครับผมก็ลองคิดคำนวณดูครับตอนนี้รถมือสองตามสภาพก็จะอยู่ราคาก็จะอยู่ประมาณหมื่นฝ่าแล้ว หมื่นฝ่าแล้วคันนี้ทำอีกคันละหมื่นกว่าบาท
ใช่
ก็ขายได้ไปสองคันนี้ก็บอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับคุ้มสมคุณภาพสมราคาแน่นอน ไม่เกี่ยวกับถูกหรือแพงแต่เกี่ยวกับว่าคุณภาพสมราคาแน่นอนครับก็เหมือนเดิมใครอยากได้รถมือสองไปใช้งานก็ทักมาสอบถามพูดคุยหรือจะเป็นจัดสภาพรถเก่ารถใหม่ รับทุกรุ่นนะครับจัดอะไรชุดสีล้อยางโช้คอยากได้อะไรทักมาเดี๋ยวจัดให้ครับผมช่างใหม่ชัยนาทครับผมสวัสดีครับ